นี่เป็นเสาอโศกที่พุทธคยา สถานที่ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ข้างเจดีย์ พุทธคยา เสาตัวนี้จะมี ข้างบนเสาจะเป็น รูปช้าง สังเกตดู เสาของพระเจ้าอโศกมหาราช บนหัวเสา จะมี สัญลักษณ์ที่แตกต่างกัน จะเป็นรูปม้า ที่ลุมพินีจะเป็นรูปม้า ที่ ไผ่สาลีจะเป็นสิงห์ตัวเดียว มหาประเทศสี่ก็สิงห์ตัวเดียว ที่พาราณสีเป็นสิงห์สี่ตัว ที่ สังกัสสานครก็เป็นช้าง ที่กุสินารานี่เป็นรูปงัว รูปงัว ที่ นี้จะเป็นรูปช้าง แต่ว่าการเวลาก็ยังว่าครับ แต่สิ่งสำคัญที่เสาต้นนี้จะไม่มีอักษรพรหมี ไม่ได้จารึกไว้ครับ บางต้นก็จารึกอักษร สัญลักษณ์หรือว่าอักษรที่ เก่า แต่ละสถานที่ไว้ครับ ดังนั้นก็ถือว่าเป็น เครื่องยืนยันเป็นเรียกว่า เป็นสัญลักษณ์ ที่พระเจ้าอโศกมหาราชปักไว้ <coughs> ให้ เราได้รู้ว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ประสูติสถานที่ตรัสรู้สถานที่แสดงธรรมและสถานที่เสด็จดับขันธปรินิพพาน แล้วก็สถานที่ต่างๆ ก็ถือว่าเป็นพระราชาที่ ปฏิบัติ ต่อพระรัตนตรัยปฏิบัติต่อสถานที่ ให้เราได้ศึกษาค้นคว้า เป็นเครื่องยืนยันเป็นเครื่องรับรองรองรับ ว่าแต่ละที่แต่ละแห่งมีจริง อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ ให้เราภูมิใจ ในพุทธศาสนาเราก็จะได้ตั้งมั่นในพระรัตนตรัย มีพระพุทธมีพระธรรมมีพระสงฆ์ เป็นสรณะมีศีลบริสุทธิ์ อย่างน้อยๆเราก็ให้เป็นอริยบุคคลเช่นโสดาบันพระสกิทาคาพระอนาคาหรือเป็นพระอรหันต์นั้น เป็นสิ่งสำคัญที่เราควรที่จะ ปฏิบัติ ให้รู้แจ้งเห็นจริง รู้ยิ่งเห็นตาม คำสั่งคำสอน สิ่งใดที่ไม่ควร เราก็อย่าไปทำสิ่งใดมันควร สิ่งใดเป็นศีลเป็นธรรม เราก็ รีบเร่งขวนขวาย ก่อนที่ลมหายใจจะจากเราไป ก่อนที่เราจะหมดบุญ